นี่เป็นวิธีหั่นแตงโมที่ถูกต้องสวยงามเพื่อเป็นการเปิดหูเปิดตาของแขกที่มาเยือน 1. ผ่าแตงโมออกครึ่งหนึ่งขั้นแรกให้ทำการตัดแนวตั้งพลิกกลับและตัดอีก 2-3 ครั้งชิ้นที่หอมหวานที่สุดเพื่อคนที่คุณรักที่สุด 2. ตัดปลายแตงโมออกทั้งสองข้างตัด1/3พลิกกลับและเอาเปลือกออกตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้แค่ใช้มีดดันเบาๆก็คงไม่เป็นไรการให้ความสวยงามแก่แขกด้วยวิธีนี้จะดีกว่า 3. ขั้นแรกให้ตัดหัวและหางแล้วตัดแบบนี้ทั้ง4ด้านตัดรูปทรงกากบาทที่ด้านบนจากนั้นใส่แตงโมลงไปแค่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆรู้สึกดีมากที่ได้กินทีละคำ 4. วิธีหั่นแบบสามเหลี่ยมตัดแต่ละมุมทั้ง3ใกล้กับเปลือกตัด2ครั้งจากด้านข้างตัด2ครั้งที่อีกด้านหนึ่งเช่นกันตัดอีก2ครั้งจากด้านบนเนื้อแตงโมจะถูกแยกออกจากกัน 5. หั่นแตงโมเป็นชิ้นๆแล้วผ่าด้านบนจากนั้นจึงตัดเนื้อตามเปลือกแล้วหั่นเนื้อเป็นชิ้นเล็กๆสุดท้ายให้นำเนื้อแตงโมออกจากตำแหน่งเมื่อแขกเห็นพวกเขาจะยกย่องในทักษะของคุณ 6. ตัดตามที่คุณต้องการเพียงหั่นเป็นชิ้นขนาดเท่าตารางแตงโมและเปลือกแยกออกจากกันได้ง่ายกินอย่างหรูหราด้วยส้อมมือไม่